สวัสดีครับ เหมือนเดิมวันนี้อยู่ที่ สาขาที่ คาพรีเมียมนะครับหลายๆท่านมาไม่ถูกนะครับแล้วก็บางทีติดตามหน้าเพจเอ๊ะรถกลุ่มเบนซ์ ซี ที เอ็ม มันจอดอยู่สาขาไหนนะครับก็เลยต้องมาไลฟ์บอกให้รู้เลยว่าเราอยู่ตรงนี้นะพิกัดเราหาไม่ยากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางเนี่ยก็คือจะไปแม่โจ้นะครับ เรียกกันง่ายๆวงแหวนรอบสามแยกลิขิตชีวันนะครับเส้นทางที่ไปแม่โจ้ผ่านศูนย์โฮนด้าขึ้นมายูเทิร์นแรกเลยครับยูเทิร์น ตรงนี้เลยนะครับสังเกตไม่ยากนะครับเราเดี๋ยว นะครับวันนี้ก็มา สวยปีใหม่ๆไม่น้อยๆคันนี้รถปียี่สิบสาม เดี๋ยวอัปเดตก่อน รถที่เป็นรถใหม่ๆนะครับปีถึงสองปีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับเรามีเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าเอเวอเรสต์ตัวใหม่ตัวที่เป็น โฟร์ wheel Next Gen ผมก็มีนะครับแล้วก็ จี อาร์ Sport Fortuner ยี่สิบสาม เราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าสนใจรถกลุ่มใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวรอรับชมได้นะครับ New In มีเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม New In มีเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเค ไปดูเลขหลักพันก่อนนะครับรถพรีเมียมหลักพันจะเจอหรือเปล่านะครับเจอแน่นอนที่ชาลีคาร์คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม รถออกมาประมาณหกเดือนนะครับโดยปกติเนี่ย warranty ศูนย์เขาให้สามปีคราวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มอีกสองปีเป็นห้าปีเต็มๆเลขไมล์ก็ประมาณห้าพันโลนะครับผมเดี๋ยว การ ข้างข้างผม รถใหม่ประมาณสองล้านกลางๆเราขายแค่ล้านกว่าบาทนะครับผมจัดได้เต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยเด่นของเราเหมือนเคยนะครับเราสร้างสถิติมาตั้งนานแล้วว่าออกรถกี่บาท นะให้ดาวน์เข้าพักออกได้เลยนะครับผมไม่ยากสามพันเองคือกลุ่มรถพรีเมียมร้านเนี่ยราคาหรือสินเชื่อมันยังไม่รู้เรื่อง statement นะครับขอ statement ลูกค้าตรวจสอบได้ชัดเจนรับรองซื้อได้เลยนะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีทำสัญญาฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผมโอ้โหนี่แบบว่าข้อเสนอดีๆแบบนี้นะครับมารับได้เลยที่ชาลีคาของเรานะครับผมเดี๋ยวขอดูมือถือนิดนึงนะครับตอนนี้ ตัวเนี้ยมันจะมีสองรุ่นนะครับจะมี เอ เอ็ม จี กับ Progressive จะมีความต่างในพวกล้อแม็กนะครับตัวเบาะนะครับก็จะมีความต่างของล้อแม็ก แอดมินเรา เบลดำไม่เป็นไร ช่วงนี้ลูกค้าฝรั่งเยอะนะครับตรงนี้อะไรเป็นที่นิยม
ใช่ค่ะสายฝอ เป็นสายฝอ
สายฝอเลยนะครับอ่ะคันนี้น้องก้าวมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้าง
คันนี้เหรอคะคันนี้ก็จะมีข้างในอ่า
อืม
เอ สองแล้วก็จะเป็นไฟใช่ไหมไฟ ambient
ครับ ครับ
ambient light เนาะ
ambient light ambient light มันก็จะมีหลากหลายด้วยแต่ว่าจุดเด่นที่พี่มองให้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวหน้าปัด
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
อ่าจอหน้าปัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวน้องดูตรงนี้
อ๋อใช่ ดูภายในเลย
ตัวจอหน้าปัดเนี่ยคือเป็น ขอเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเช็คไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยขออภัยเมื่อกี้เสียงหาย เปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเช็คไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยขออภัยเมื่อกี้เสียงหาย
โลโล โล
โอเคครับ
โลโล
ไม่ถอยกลับแล้วนะเหนื่อยมากแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณพี่ครับ โอเค ชัดแล้วนะ
ชัดแล้วค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวสลับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวยังไงฝากดูให้หน่อยนะครับอ่าขอบพระคุณทีมงานด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ที่โอ้โหใส่ใจเลยนะครับ ว่าเสียงไมค์เราไม่ชัด เอางี้เมื่อกี้ที่ถามน้องไปว่าจุดเด่นของ เอ สองร้อย ที่เราเห็นชัดๆนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมเลยนะครับผมก็คือจะตัวหน้าปัดหน้าจอตัวนี้นะครับ ให้ความหรูหรานะครับเหมือน ซี แอล เอส เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Minor Change เนาะทุกอย่างก็จะมีการปรับใหม่นะครับ มีลูกค้าสนใจ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปทาง บี เอ็ม ก่อน จริง ๆ แล้วเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาดู บี เอ็ม กำลังขับรถมา ก็เลยต้องรีบไลฟ์นิดนึงนะครับ เพื่อให้ความเป็นส่วนตัวในรถนะฮะอ่ะ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม มี เอ็กซ์ วัน มี ซีรีส์ห้า มีซีรีส์สองนะครับผมอ่าที่เป็นกลุ่ม บี เอ็ม ที่เรามีเนาะแล้วกลุ่มเนี้ยนะครับผม บี เอส ไอ เหลือๆเลยอ่ะเริ่มจากคันนี้แล้ว ซีรีส์ห้า สองสิบ ดี ปี ยี่สิบสอง M Sport ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความหรูหราหมาเห่าเลยนะครับเพราะว่ามาเป็นตัว new เลยนะครับ ตัวใหม่ทุกอย่างปรับมาใหม่หมดเลยนะครับ ambient light โฉมต่างๆ มีให้ครบหมดนะฮะอ่ะไปที่ราคาก่อน รถใหม่มันสามล้านห้ากว่า เราขายแค่ สองสี่เก้า บี เอส ไอ ห้า ปีผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีเหลืออีกประมาณ สี่ ปีนะครับผมส่วนใหญ่เขานับที่เดือนนะว่าใช้ไปกี่เดือนแล้วนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ในราคาตรงเนี้ยค่างวดโดยประมาณเท่าไหร่ครับน้อง เดี๋ยวให้น้องช่วยดูค่างวด
ประมาณอ่าถ้าฟรีดาวน์ใช่ไหมคะ
ฟรีดาวน์ ยังไงฝากดูคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
บางทีเราไม่ทันดู อ่ะคันนี้สองสี่เก้าเอาไปถูกอีกนิดนึงดีกว่า ปีสิบเก้าตัวนี้ผมว่าผมขายถูกจริง ขายถูกมากนะครับ ก็เลยมีคนสอบถามเยอะ คันนี้ก็ไม่ได้แพงนะ เพราะต่างจากรถใหม่ลดมาแล้วล้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายแค่ไม่ถึงล้านกลางหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท จัดเต็มฟรีดาวน์ บี เอส ไอ เนี่ย ไปจนถึง น่าจะเหลือเอ่อตัวตัว บี เอส ไอ สิ้นปีนี้หมดนะฮะ ตัว repair นะ แล้วก็ตัวเปลี่ยนของเหลวปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ยาวๆ แล้วซื้อต่อได้ซื้อเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของอตัว Engine Warranty เนี่ยเราสามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะ หลังการขายน้องชาลูกค้าน้องใหม่ อย่าลืมเอาไมค์ฝากไปที่นี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้พี่หญิงก็ได้ เอาไมค์ฝากพี่หญิงก็ได้ พี่หญิงมามาถือไมค์นะโอเค เดี๋ยวมาไลฟ์กับพี่หญิงหน่อย ตัวนี้เป็น ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ อันนี้ก็จะดูความต่างที่โฉมเห็นไหมโฉมที่เป็นโฉมปัจจุบันจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็โฉมก่อนปัจจุบันจะเป็นตัวนี้นะครับผมไฟหน้า แอล ซี ไอ ทุกอย่างครบหมดเลย ภายในต่างกันหน่อยนะครับ มันก็มีความต่างเนาะในรุ่นโมเดลเก่าโมเดลใหม่นะครับ แต่เป็น M นะครับ ก็ราคาประเมินเกือบ สอง ล้าน ผมขายแค่ล้านสี่เก้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี M Sport สวยมากสวยมากคันนี้นะครับ ก็ได้มานะครับ ราคาประเมินล้านเก้านะครับ ลูกค้าติดธงติดแท็กสมมุตินะ ก็มาเถอะครับ ฟรีดาวน์ให้ได้อยู่นะครับ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน ผมย้ายไปทำความสะอาดอีกสาขาพอดีนะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ วัน ปี ยี่สิบ นะครับ บี เอส ไอ เหลืออีก สอง ปีนะครับ เอ็กซ์ วัน ดีเซลนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ M Sport ล้านต้นๆ ประมาณล้านสามนิดหน่อยนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้น้องแอดมินส่งข้อมูลไปให้ลูกค้าดูนะที่เป็น เอ็กซ์ วัน นะครับผม ถ้าชอบนะจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มซีรีส์ห้าเนี่ยนั่งสบายให้ความ Executive ระดับหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าพอเป็นซีรีส์สอง พี่หญิง ลูกค้ามา เดี๋ยวขอไมค์ขึ้น ไมค์พี่หญิงเอาไมค์ที่เรานะ โอเค ตัวนี้เป็นซีรีส์สองนะครับ ซีรีส์สอง สองสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ก็จะเพิ่มของแต่งมาอีกนิดนึงนะครับ อ่าลูกค้ามาสงสัยเราจะได้ไปไลฟ์คันอื่นเนาะให้เขาดู อ่าเดี๋ยวเปิดดูความความสปอร์ตในคันนี้ คันนี้จะได้ล้อแม็กที่ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ Kevlar ตรงฝาครอบตรงนี้แกะออกได้นะครับผมนี่เลยนะพี่ น้ำไม่มีขอบนะครับ ขอบเลสเลยนะครับ <laughs> ปี หกห้า นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น M Sport นะครับเลยเป็น M Sport ออกห้างก็ประมาณสองล้านกลางๆ มือสองก็เหลือล้านกลางๆ เท่านั้นเองนะครับประหยัดไปล้านหนึ่งเอางี้ดีกว่ารถยุโรปที่เป็นกลุ่ม บี เอ็ม สามคันที่ผมไลฟ์ไปเนี่ยจะประหยัดเงินไปประมาณล้านหนึ่งนะครับตัวนี้เบาะเบอะภายนงภายในสวยเลย นะครับ สวยเลย จัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าดูรถก่อน เดี๋ยวเราน่าจะไปที่คันอื่นก่อนแป๊บหนึ่ง ลูกค้ามาดูรถนะครับ ดูแล้วมาสามท่านได้ซื้อสามคัน ซื้อคนละคันนะครับ นะปิดร้านเลยเนอะวันพุธอ่ะ <laughs> นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพรีเมียมที่ราคาไม่ถึงล้าน ผมก็จะมีพวก ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า หรือ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผมอันนี้ก็มีเข้ามานะครับอ่ะ
สี่สองห้าศูนย์
ซี สองห้าศูนย์ ใช่อยู่
ผ่อนประมาณสองหมื่นห้าต้องดาวน์เท่าไหร่ครับ
ฟรีดาว ฟรีดาว ฟรีดาวผ่อนประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ใน ซี สองห้าศูนย์ เนาะเดี๋ยว พาไปดูพาไปดูได้นะ รถรถน่าจะจอดอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ซี สองห้าศูนย์ นะฮะ ของอ่าโอเค พี่เหมียวใช่ไหมที่สอบถามเข้ามา สองหมื่นห้าพัน นี่คือฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวเดี๋ยวลองไปดูรถไหมดูใกล้ๆ อันนี้ก็ถูกๆนะล้านต้นๆ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นี้ก็ รถรถแรกแจกแถมนะครับ ขายรถสวยรถถูกราคาดีบอกให้เลย ตัวนี้เป็น facelift ด้วย ลูกค้าเห็นว่า เฮ้ยเบนซ์ล้านต้นๆ ได้ปี สิบเก้า แล้วเป็น facelift นะครับผมก็มีสอบถามเข้ามา จริงๆ จี แอล เอ สองห้าศูนย์น่ะถ้าเป็นตัวปัจจุบันไม่มีแล้วนะ มันจะเป็น สองร้อย นะครับผมแล้วก็จะไม่มีหลังคาแก้ว panoramic sunroof ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมาถึงแค่ตัวนี้แหละที่มีนะครับผมพอตัวใหม่ก็จะเป็นเครื่องพันเป็นเครื่องเทอร์โบเนาะตัวนี้ก็ยังได้ สองจุดศูนย์ นะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบเรื่องความแรงนะครับ เรื่องของแบบว่าของแต่งเยอะๆ อย่างตัวนี้มัน เอ เอ็ม จี ไปเลยนะครับ อ่านี่ เอ เอ็ม จี ไปเลยนะครับ อ่ะคันนี้เป็น ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ อันนี้ เอ สองร้อย เดี๋ยวลองมาดู ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สักหน่อย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เข้านู้นเลยก็ได้น้องเข้านู้นเลยก็ได้ อันนี้ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับ ฟรีดาวน์เลย สองหมื่นห้าพัน ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำนะครับผม แล้วก็ตัวเดิมตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ wrap ขาวมานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลอกออกได้เลย wrap ตรงนี้นะครับ แต่รถสวยนะครับ ใช้งานดีนะครับ ชุด ช่วงล่างก็แต่งมาระดับหนึ่งนะฮะ ช่วงล่างก็แต่งมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กต่างๆให้เลยนี่นี่นะครับผม ก็ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ รถคันนี้สวยมันเลยนะครับ สวยพร้อมพร้อมมากเลย ภายนงภายในก็สวยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูข้างในหน่อยนิดนึง ให้ลูกค้าดู เนี่ยนะครับ มีความเป็นสปอร์ตแต่นั่งสบายนะครับ ไม่ไม่ได้ว่าเป็นสปอร์ตและแคบนะ ข้างในก็กว้างนั่งได้สบายอยู่ ถ้าบางทีถ้าผู้ชายตัวใหญ่นั่ง เอส แอล เค มันก็อาจจะติดติดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก C พวก E ก็จะนั่งได้สบายนะครับผม และที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือฟรีดาวน์ราคาประเมินประมาณ สอง ล้าน ผมขายแค่ หนึ่งสี่เก้าอ่าจัดได้เต็มด้วยฟรีดาวน์นะครับ บอกให้เลยว่าจุดเด่นของเรานะครับ เราไปที่ฟรีดาวน์ไม่ดาวน์ไม่ค้ำออกรถได้ ขอเอกสารลูกค้าชัดๆนะครับเนี่ยลูกค้ามาเมื่อวาน วันเดียวออกรถเลยนะ รถล้านกว่าบาท นี่ เนี่ย โอเค อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ เอ สองร้อย ตัวนี้เป็น เอ สองร้อย นะครับ สีดำนะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับล้านสี่กว่าบาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์ตัวนี้ก็เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยเช่นกันครับผม อ่า อยู่ ให้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น เอช วัน จะเป็นตัว Deluxe นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด มาใหม่เลยปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ New In เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ เอช วัน เรามีมันสองสำคัญนะครับในร้านนะหรือชอบไปทางรถตู้เราก็มีนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผมอ่ะเมื่อกี้ลูกค้าดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน เอ สองร้อย เอ สองร้อย สีดำคันนี้นะครับ เป็นตัว เอ เอ็ม จี ปี หกห้า นะฮะ ก็คือเวลาเป็น เอ เอ็ม จี สังเกตที่ล้อแม็กเนาะ สังเกตที่เบาะนะครับ สังเกตที่ภายในนะครับ เราจะเห็นเลยว่า เอ เอ็ม จี มีอะไรมาบ้างนะฮะ ถ้าลูกค้าชอบตัวคูปนะลองเข้ามาดูได้นะครับผมตัวนี้ก็จอดอยู่นะครับแต่ว่ามีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ยังไม่กล้าจองค่ะอาจจะได้เซ็นนะครับอันนี้เรียนตรงถ้ารถฮอตฮอตเนี่ยไม่ค่อยรับจองนะครับก็คือว่าถ้าลูกค้าพร้อมมาเลยเซ็นปุ๊บอนุมัติก็ให้สิทธิ์ท่านเป็นท่านแรกไปเลยนะครับผม อ่ะ ลองดูนี้ลมเย็นๆนะครับวันนี้นะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ภายนอกสีดำเรามีอยู่สามสีนะก็เป็น เอ สองร้อย เนาะมีขาวดำบรอนซ์นะครับ อันนี้ก็สวยเลยนะครับรถไม่ต้องทำอะไรนะครับเราตรวจเช็คของเหลวทุกอย่างให้หมดอยู่แล้วนะครับ อ่าในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์เครื่องยนต์กล่องเกียร์ อี ซี ยู เนี่ยคือเราสามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับบางทีทางร้านก็จัดให้มาจัดมาให้ลูกค้าเลยก็มีนะครับ ก็จะเป็นซีดาน ไม่แคบนะกว้างนะคันนี้นะครับผมดูด้านหลังหน่อยดีกว่า เอ๊ะดูว่าเอ๊ะ body ฮะ
ตั้งใจมาดูพ่อค้า
ตั้งใจมาดูพ่อค้าเลยนะครับผม ขายอะไรดีขายตัวเอง <laughs> นะครับอ่ะมาดูครับมาดูข้างในอีกนิดนึงนะฮะกว้างกว้าง แอดมินก็ดูแต่ผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับข้างหลังกว้างเลยนะครับ สบายเลยคันนี้นะถ้าลูกค้าสนใจนะครับข้างหลังก็เก็บของได้เยอะนะครับเก็บของได้เยอะเลยนะครับผม กว้างๆ อ่าจัดเต็มฟรีดาวนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพจเราจะได้เป็นที่ยอมรับหน่อยนะครับผมหลายๆท่านที่กำลังมองหารถจะได้รถดีๆนะครับคือเรามีสามสาขาเนาะทั้งสามสาขาก็จะจอดรถหลาย segment ไม่เหมือนกันนะครับบางสาขาเราก็จะจอดเป็นกระบะซะส่วนใหญ่นะครับเสียงพี่ชัดเนาะ โอเคนะครับบางทีมันมีลมลมเข้ามาเนาะวันนี้ลมเย็นครับลมลมเย็นกับลมดีลมดีเพราะขาย Raptor แล้ว <laughs> นะครับ Raptor วี แปด เนี่ยไลฟ์อยู่ทุกวันนะขายแล้วไอ้ วี หก นะครับ ขายแล้วขายลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับลูกค้ามาจากดูไบนะครับก็เป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันนะครับเขาเอาบ่อน้ำมันมาเองด้วย ว่า ย้อนแสงอ๋อแอดมินนะครับบอกว่าย้อนแสงนะครับผมได้ได้อ่ะลองไปดูอีกไหม อ่า Veloz นี่หลักพันโลนะครับจริงๆนะนอกจากพวกพรีเมียมเป็น Benz บี เอ็ม เราก็จะมีรถแบบสวยๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวก Veloz ไมล์หลักพันโลนะ Fortuner นี่มีจนถึงโฉมปัจจุบันเลยนะ Fortuner นี่ผมมีปีห้าห้าที่เป็นเอปีห้าเจ็ดที่เป็นแชมป์จนถึงโฉมปัจจุบันปียี่สิบสาม ยี่สิบสามที่เป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับอ่าเรามีให้เลยนะที่สาขานะครับถ้าสนใจถ้ากำลังมองหาอยู่นะครับ ฝากติดตามเพจดีกว่านะครับเอาน้องทำไมหันเข้ากำแพง <laughs> ลมมันแรงลมมันแรงนะฮะวันนี้ลมมันแรงเมื่อวานน่าจะฝนช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนละนะครับผมฝนก็เริ่มมาละนะครับผม ฝนกับพายุมาด้วยกันเลยนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับผมจะได้สร้างการรับรู้สินค้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ซี เอช อาร์ ที่เป็นไฮบริดนะครับไฮบริดก็จะมี ซี เอช อาร์ มี Cross มี เอ็ม จี นะครับผมสไตล์ เอส ยู วี ขนาดเล็กก็จะมีพวก ซี เอ็กซ์ สาม สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมส่วนกลุ่ม Honda เราก็ยังมีเยอะอยู่นะ City Civic อะไรพวกเนี้ยเราก็มีนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพวก Toyo ก็ไปทาง Camry เลยก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมก็ลองฝากพิจารณาไว้ก่อนนะครับ จริงลูกค้าเขายังดูอยู่วันนี้เป็นวันไลฟ์สดตั้งใจจะไลฟ์พรีเมียมนะลูกค้ามาพอดีเลยนะครับบอกให้เลยว่าจริงๆรถกลุ่มเนี้ยไม่ต้อง present เยอะ เขาขายด้วยตัวเขาเองเลยหนึ่งราคาเนาะราคาพอรถใหม่อ่ะลองมีราคาเทียบนะใหม่สามห้ากว่ามือสองหรือสองสี่กว่ารถผ่านมาแค่ปีกว่า warranty ศูนย์ก็ยังได้เหมือนกันนะครับผมส่วนราคาดีๆเนี่ยอย่างพวกกลุ่มพวกสปอร์ตนะครับที่เป็นพวก coupe เนี่ยราคารถใหม่ประมาณสามล้านแปดผมขายแค่ล้านสี่เก้านะครับแล้วก็ประเมินเนี่ยมีสองล้านให้อยู่นะเพราะฉะนั้นเราเคยจับเต็มฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าได้เลยนะครับราคางวดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ประมาณสองบาทกว่าสี่ปีนะครับส่วนลูกค้าอยากได้เทอมยาวสุดเราทำได้ถึงเจ็ดปีนะครับผมกระบะเก๋งมีทุกรุ่นมีทุกรุ่นเลยละกันนะครับผมช่วงนี้เนี่ยกลุ่มนี้ขายดีนะ Camry เนี่ยขายดีนะเพราะว่าลูกค้าจะชอบ body ใหญ่ๆราคาไม่สูงมากนะครับผมก็อันนี้ก็ฝากพิจารณาไว้ได้นะครับผม Camry Accord นะราคาแบบเบาสุดที่ผมมีอ่ะก็ไม่ถึง สามแสน นะ Camry ปีประมาณ ห้าสาม นะครับมีให้เลยเนาะถ้าลูกค้าสนใจนะครับค่างวดก็ประมาณ หกพัน นะฮะ รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆก็มีนะครับมีหลากหลายเลยนะครับเนี่ยรถใหม่ๆ ไลฟ์มาพอหายพอดีนะครับผมจริงๆอยากจะไปไลฟ์ข้างหน้าแต่ว่าเกรงใจลูกค้านะครับแต่เชื่อว่าลูกค้าติดตามพวกเราอยู่ทุกวันนะครับช่วงนี้ผมมีตัวเจ็ดที่นั่งใหม่ๆที่เข้ามาที่เป็น New In นะครับก็ยังไงจะพาไปดูที่สาขาสันผีเสื้อนะครับลูกค้าน่าจะใกล้กลับละ เดี๋ยวผมจะต้องพาไปดูด้านหน้าได้แล้ว อืม Ford นะครับ Next Gen นะดูโฉมหน้าตัวนี้ก่อนที่เป็น Next Gen Next Gen ตัวนี้ผมมี Ford สี่ประตูมี Cab โฟร์ แล้วก็มี Everest โฟร์ Wheel นะครับที่เป็น Next Gen เลยตัวนี้เลยนะครับหน้าแบบนี้เลยคือหน้าตัวใหม่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับปีนะครับเรามีให้เลยนะครับหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาเนาะคันนั้นขายหรือยังคันนี้อยู่ไหมไอ้คันเก่าๆที่พี่ถามมาที่เป็น Next Gen ผมขายหมดละนะตอนนี้มีแต่ตัวใหม่เลยที่เข้ามานะครับผมซึ่งบางคันผมยังไม่ได้อัปเดตลงหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์นะครับแต่แจ้งให้ลูกค้าไว้ก่อนเนาะเพื่อเผื่อลูกค้ากำลังแบบตัดสินใจอยู่อยากได้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับรถมีพร้อมขายพร้อมจำหน่ายนะฮะ อ่า โอเค ลูกค้ากำลัง กลับไปตัดสินใจในระหว่างนี้เราสามารถไปต่อกันได้แล้วนะฮะ อยู่ต่อเลยได้ไหม ได้เลย เซฟจากมือหนึ่งมาหนึ่งล้านบาทเต็มเต็ม
เขาบอกมีหนึ่งสองเก้า
ไม่ใช่
ไปดูมาเมื่อกี้ปียี่สิบสามด้วยปีส่วนลดแปดแสน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาบอกแล้วก็ เอ็น ซี ซี ให้สองสามสองสามห้า
แล้วของเรา
สองสี่ห้า
ต่อ
หนูเปิดไปเต็มที่แล้วค่ะที่ห้าหมื่นเมื่อกี้เขาบอกว่าได้อีก
ก็ ได้ ก็เดี๋ยวดูถ้าลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวลดให้ไม่เป็นไรครับเราเราเน้นคุยง่าย
ค่ะ
จริงๆถ้าลูกค้าเจอพี่จบแล้วนะ
แกบอกว่าเดี๋ยวขอเพราะว่าดูมือหนึ่งเลย
แล้วเจอเซลล์หญิงเลยไม่จบเจอพี่จบแล้วนี่เอาเซลล์มาขาย
อาชาลองมาอธิบายให้พี่กี้
เอาเซลล์มาขายกลางหน้าเลย
อาชาอธิบายให้พี่กี้เลย
ลองให้ลูกค้าจับนิดจับหน่อยก็จบแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่าจบเพราะอะไรรู้อยู่ถ้าเจอพี่กี้
ขายฝรั่งแทบตายนะครับโอ้มาเฟียดูไบมาเลย
มาเฟียดูมามาเฟีย
ลูกค้า
ยู เอ อี มาเลย
ลูกค้าลองรถขับสองร้อยอ่ะโอ้โหตกใจเลยนะต้องซื้อแล้วแหละแรปเตอร์นะ
หน้าประสิทธิ์เซลหน้าประสิทธิ์
หน้าประสิทธิ์สามร้อยกว่าม้านะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นเป็นรถที่ต้องเจอเนื้อคู่นะพวก Raptor พวก Next Gen อะไรพวกเนี้ยนะฮะเพราะหนึ่งสามร้อยกว่าแรงม้าเราไม่กล้าใช้ได้ขนาดนั้นนะเอาจริงๆด้วยถนนเราแล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ในการขับขี่ของพวกเราเนาะแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติผมเจอบ่อยนะคนจีนฝรั่งเนี่ยเขาชอบรถที่แบบทำความเร็วได้รถแรงๆสมรรถนะสูงๆแบบว่า high performance มาเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ขายไปนะครับผมอ่ะนี่นะครับโฉมหน้ารถสวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ สองร้อย รถหลักพันโลนะครับนี่หลักพันโลเลยนะไม่น้อยมากนะเมื่อกี้ไลฟ์ไม่ ไม่ทันนะฮะลูกค้าขอดูคันอื่นไปก่อนเนาะ อ่ะลองดูนะ เลขไมล์ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กิโลโอเค เจ็ดพัน กับ หกสิบ กิโลนะครับสวยเลย นะครับสวยแล้วก็ใหม่มากนะครับผมนี่เลยฮะ new in เลย เดี๋ยวลอง แซวน้องแอดมินในไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง ถ้ามีผู้ชายขับรถคันนี้มาแล้วบอกว่าพี่ยกให้แต่น้องต้องเลิกกับแฟนน้องเลิกไหม เลิกเลยโอ้โห นะฮะไม่มีความรักซื้อไม่ได้นะครับผมด้วยเงินนะฮะถ้าไม่มากพอ <laughs> นะโอ้เนี่ยครับสวยจบสีขาวแล้วใหม่มากคือแล้วอย่างเนี่ยเขาซื้อ warranty เพิ่มให้ด้วยจริงๆ warranty ตรงเนี้ยมันสามารถซื้อได้ตอนที่เราออกป้ายแดงเนาะบางทีป้ายแดงเขาก็จะมีคอมปงแคมเปญนะครับตอนนี้ความคุ้มค่าอยู่ที่ราคาเลขไมล์แล้วก็ warranty นะครับอันนี้ได้ไปเลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ให้อีกด้วยครับผมก็มีมีแมวมองมาเหมือนกันนะคันนี้มีแมวมองอยู่นะครับบอกว่า สนใจลองยื่นเรื่องเอกสารนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์สองนะครับก็ขวัญใจวัยรุ่นอันนี้ก็แต่งมาแบบว่าสวยงามนะ บี เอ็ม เนี่ยมันได้หนึ่งนะลูกค้าที่ชอบ บี เอ็ม เนี่ยฐานจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นซะส่วนใหญ่อันนี้บอกให้เลยจากประสบการณ์งานขายนะครับผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับแต่วัยรุ่นจะชอบเยอะเป็นพิเศษนะผู้ใหญ่จะมาทางเบนซ์นะที่เราขายเนาะทุกวันนี้นะก็ตัวนี้ก็ ได้ตัว M นะครับหลังคาหลังคาสลูปนะครับผมแล้วก็ราคาดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์ถ้าต้องการฟรีดาวน์แล้วเป็น premium car เรียนเชิญเลยครับพี่ได้แน่นอนนะครับขอให้เอกสารทางการเงินพี่ชัดเจนนะผมทำให้พี่ผ่านแน่นอนมาผมที่แรกนี่ได้รถซะส่วนใหญ่ อีกคันที่ห้านะห้าสองศูนย์ เก้าล้านสี่เก้า ศูนย์ดีขาวนะครับก็ลูกค้าลองเทียบดูนะว่าสนใจรถรุ่นไหนกลุ่มไหนอยากได้เงื่อนไขอะไรนะครับลองทักเข้ามาได้ชาลีคาร์เรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยสิบคันนะครับทีมงานฝ่ายขายคอยให้บริการเต็มที่แอดมินพร้อมตอบนะครับราคาพร้อมลดนะฮะคุยง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับการออกรถนะครับดูหน้าเพจได้ปล่อยทุกวันขายทุกวันนะครับเราเน้นคุยง่ายจริงๆนะครับก็ติดปัญหาตรงไหนเราช่วยแก้ไขได้เนาะก็ในระหว่างไลฟ์สดไปถ้าลูกค้ายังดูอยู่แล้วมันยังรันอยู่นะฮะสอบถามมาได้ถ้าชอบรุ่นไหนหรือสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันที่สาขาสันผีเสื้อนะเดี๋ยวจะพาไปดูรถตลาดละนะครับผมวันนี้ก็เป็นรถอีก target หนึ่งแล้วกันนะครับที่เราอยากจะนำเสนอเนาะเดี๋ยวไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม